สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งก่อนสิ ทานอะไรมาหรือยัง
ทานแล้วค่ะ ครูให้เพื่อนไปเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ครูอยากคุยด้วยน่ะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะ เธอเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
อืม ครูก็นึกว่าเธอไม่สบาย เห็นช่วงนี้ไม่ค่อยสดใสเลย
ก็ไม่ได้ไม่สบายอะไรค่ะ แต่ว่า
เธออาจจะลังเลนะที่จะพูดกับครู ตรงนี้ครูแล้วแต่เธอเลยนะคะ เธอเลือกได้เลย แต่ถ้าเธอกลัวเรื่องการรักษาความลับ ครูสัญญานะว่าครูจะไม่นำเรื่องที่เธอพูดหรือบอกกับครูไปเปิดเผยอย่างแน่นอนค่ะ
คือว่าช่วงนี้หนูมีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยค่ะ
ที่ว่าไม่สบายใจเป็นอะไร มีอะไรให้ครูช่วยไหมคะ ครูยินดีนะ
คือช่วงนี้หนูเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ แล้วก็ฟังที่ครูสอนไม่ทัน
เธอเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็ฟังที่ครูสอนไม่ทัน เธอคิดว่ามันเกิดจากอะไรคะ
ช่วงนี้หนูมีเรื่องให้คิดมากค่ะ
เธอคิดมาก เธอคิดมากเรื่องอะไรคะ บอกครูได้ไหม
คือช่วงนี้พ่อกับแม่หนูทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ พ่อเขานอกใจแม่ แล้วแม่ก็จับได้ แม่ร้องไห้ทุกวันเลยค่ะครู พอพูดเรื่องนี้ทีไร พ่อเขาก็จะโมโหแล้วก็ทำร้ายแม่ตลอดเลย แล้วก็บอกแต่ว่าจะเลิกกัน จะหย่ากัน หนูไม่โอเคเลยค่ะครู เวลาที่พวกเขาทะเลาะกัน หนูก็นอนไม่หลับเลยค่ะ
การที่พ่อกับแม่ ของเธอทะเลาะกัน มันทำให้เธอคิดมากจนนอนไม่หลับใช่ไหมคะ
ค่ะครู หนู ไม่ชอบตอนพวกเขาทะเลาะกันเลยค่ะ หนูอยากเข้าไปห้าม แต่หนูก็กลัว กลัวพ่อจะโกรธหนู
ครูเข้าใจเธอนะ ส่วนเรื่องของการเรียน ที่เธอเรียนไม่ทัน สาเหตุคงมาจากเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะครู เวลาหนูจะอ่านหนังสือ แล้วได้ยินเสียงพวกเขาทะเลาะกัน หนูก็จะไม่มีสมาธิอ่านเลยค่ะ อ่านไปก็ไม่รู้เรื่อง และเวลาที่หนูเรียน ถ้าหนูคิดถึงเรื่องที่พวกเขาทะเลาะกันขึ้นมา หนูก็ไม่มีสมาธิเลยค่ะครู จนตอนนี้หนูทั้งไม่อยากมาเรียน ไม่อยากอยู่บ้าน อยากหนีไปไกลๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะ แต่ลองคิดดูดีไหม ถ้าหนูทำแบบนั้นจริงๆ พ่อกับแม่ของหนู พวกท่านเขาจะรู้สึกอย่างไร
ก็ คงเสียใจมั้งคะ เพราะว่าพวกเขาอยากให้หนูได้เรียน อยากให้เป็นคนมีความรู้ แต่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะครู มันมืดไปหมด มันไม่มีทางออกแล้วค่ะ
เธออาจจะคิดว่า มันไม่มีทางออกนะ แต่ครูเชื่อนะคะ ว่าทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอ เรามาช่วยกันหาวิธีทางในการแก้ดีไหม
ค่ะครู
เอาอย่างนี้ ตอนนี้ เธอคิดว่าหน้าที่ของเธอคืออะไรคะ
เรียนค่ะ หนูต้องตั้งใจเรียน
อืม ครูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดพ่อกับแม่ของเธอเขาทะเลาะกันอีกล่ะ เธอจะทำยังไง
หนูไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง หนูแค่อยากบอกพวกเขาว่าหนูไม่โอเค หนูรู้สึกยังไงเวลาที่พวกเขาทะเลาะกันบ้างก็แค่นั้นแหละค่ะ
แล้วเธอเคย เข้าไปพูดคุยหรือทำอะไร ให้พวกเขารู้ไหมคะว่าเธอเนี่ยไม่สบายใจกับการที่พวกเขาทะเลาะกัน
ไม่เคยเลยค่ะ
ที่ไม่บอกไม่คุยเพราะอะไรหรอ
เพราะว่าหนูกลัวค่ะ เพราะเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับหนูเลยนะคะ
เธอคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ของเธอ เขาอาจจะคิดว่าการที่พวกเขาทะเลาะกัน คงไม่ได้มีผลกระทบถึงหนูขนาดนั้น ด้วยความที่ตัว เธอเองก็ ไม่ได้เข้าไปพูดคุยหรือบอกหรือทำอะไรให้พวกเขารับรู้เลย
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
อืม แล้ว อยากจะเข้าไปพูดคุยกับพวกท่านดูไหมคะ
อยากค่ะ
มันคงจะดีใช่ไหมคะถ้าเราจะเข้าไปคุยกับพ่อแม่
ก็ อาจจะดีมั้งคะ
ถ้าดี จะเข้าไปคุยกับพวกท่านว่ายังไงดีล่ะ
ก็ คงจะเข้าไปคุยตรงๆเลยค่ะ ว่า ไม่ว่า พวกเขาจะตัดสินใจยังไง หนูก็จะยอมรับการตัดสินใจตรงนั้น เพราะหนูก็เคยได้ยินนะคะว่าที่พวกเขาทนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะหนู แต่หนูก็อยากจะบอกเหมือนกันค่ะว่า ต่อให้พวกเขาจะเป็นยังไง หนูก็ยังรักและเคารพพวกเขาเหมือนเดิม เพราะว่าพวกเขาคือพ่อกับแม่หนูค่ะ
ครูดีใจนะที่เธอคิดได้แบบนั้น ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะครู สบายใจขึ้นแล้วค่ะ
ดีแล้วแหละ แล้วคิดหรือยังคะว่าจะเข้าไปคุยกับพวกท่านวันไหน
หนูว่าจะเข้าไปเย็นนี้เลยค่ะ
ค่ะ ครูก็ คิดว่าแบบนั้นเหมือนกัน ถ้ารีรอไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ สู้เราเข้าไปคุย ให้เสร็จดีกว่า ครูเชื่อนะคะ ว่าหนูจะทำได้ ถ้าผลเป็นยังไงอย่าลืมกลับมาเล่าให้ครูฟังนะ
ค่ะครู ขอบคุณครูมากเลยนะคะ
จ้ะ ไม่เป็นไร ครูยินดี
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะครู สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ